ไม่ต้องไปคัดไม่ต้องไปหาผมจัดสรรมาให้แล้วครับโอ้โหเป็นไงล่ะครับเมื่อวานนี้หวานฉ่ำหม่ำเต็มๆกันทุกๆท่านเลยนะครับสี่คู่แบ่งเน้นใส่หนักหน้าช่องของเราเมื่อวานนี้ครับก็เข้าไปสามครับพลิกล็อกไปเพียงแค่คู่เดียวครับสำหรับบาร์เซโลนาที่เหลือเนี่ยหม่ำจุกๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของอาร์เซนอลนาโปลีสกอร์สูงเต็มเวลาโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับโอ้โหหวานเจี๊ยบนะครับและเมื่อวานครับหน้าช่องแบ่งเน้นใส่หนักยังหวานขนาดนี้ในครอบครัวการันตีไม่ต้องพูดถึงครับเพราะผมรู้อยู่แล้วว่าวันเสาร์เนี่ยมีโอกาสพลิกล็อกค่อนข้างเยอะดังนั้นครับให้ไปที่สายสดครับให้ไปที่สายเน้นนะครับเมื่อวานนี้ไม่ต่ำกว่า สิบ ยี่สิบ เค นะครับโอ้โหหวานช่ำๆครับยินดีกับพี่ๆทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับสำหรับท่านใดที่อยู่ในครอบครัวการันตีของเราเนาะหรือว่าท่านใดครับที่อยากเห็นผลงานนะครับในครอบครัวการันตีของเราได้ง่ายๆเลยนะครับใต้โปรไฟล์ครับจะมีทั้งคำอธิบายพร้อมผลงานให้ชมกันอยู่ไปชมผลงานกันก่อนไปดูผลงานก่อนว่าสดชื่นจริงไหมหวานจริงไหมสายสดสายเน้นเนี่ยนะครับเข้มๆกันจริงหรือเปล่าครับและนะครับบอกเลยว่าในครอบครัวการันตีของเรานอกเหนือ นะครับจากทีมงานแล้วเนี่ยนะครับเราก็ยังมีกูรูอินฟลูเอนเซอร์ชั้นนำและเซียนชื่อดังระดับแถวหน้าของประเทศไทยพร้อมวางแนวทางไว้ให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับข่าวสารแนวทางหลักการชัดเจนนะครับและเราอิงด้วยในเรื่องของสื่อต่างประเทศเพราะเราเล่นฟุตบอลต่างประเทศทรรศนะมุมมองกระแสน้ำค่าดัชนีเรามีให้หมดจบครบที่นี่ที่เดียวแล้วครอบครัวแนวทางฟุตบอลครบวงจรครับและวันนี้ครับไม่ต้องไปคัดไม่ต้องไปหาผมจัดสรรมาให้แล้วครับผมวันนี้ครับ ขอเริ่มที่คู่แรกเลยแล้วกันเนาะก็เป็นทางฝั่งของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับสำหรับทางฝั่งของฟูแล่มนะครับจะเปิดเขาวิเคราะห์เทศต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคู่นี้เนี่ยผมไม่อยากจะพูดอะไรเยอะเลยเนาะเพราะผลงานฟอร์มการเล่นในเกมแรกก็ถือว่าทำได้ไม่ขี้เหร่ด้วยกันทั้งคู่นะครับฟูแล่มบุกไปแบ่งแต้มกับไบรตันมาได้ที่ หนึ่งหนึ่ง นะครับส่วนแมนยูแพ้คาบ้านให้กับอาร์เซนอลก็จริงแต่ลูกเกมก็ยังดูดีมากกว่านะครับก็ถือว่า ผลงานในเกมแรกนะครับอาจจะดูไม่ขี้เหร่แต่ก็ยังไม่น่าประทับใจนะครับในเรื่องของ Head to Head ครับต้องยอมรับก่อนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็ค่อนข้างข่มฟูแล่มในระดับหนึ่งเหมือนคู่นี้เป็นบอลแพ้ทางกันนะครับลูกเกมสูสีคู่ขี้กันแต่จบด้วยผลชนะทางฝั่งของแมนยูดีกว่านะครับแค่นั้นเลยก็เลยคู่เนี้ยผมพูดตรงๆนะในเรื่องความแน่นอนนะครับในเรื่องของมาตรฐานยังไม่ได้ดูลงตัวด้วยกันทั้งคู่นะครับแล้วก็มีการปรับทัพมาใหม่จูนมาใหม่ค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นในเกมนี้ ยังขาดในเรื่องความแน่นอนครับและมีโอกาสพลิกล็อกเป็นไปได้ค่อนข้างสูงครับเลยคู่นี้ผมแนะนำเลยนะถ้าจะเชียร์จริงๆครับเป็นหนึ่งคู่เลยที่ผมมองว่าจะพลิกล็อกและมีอะไรมาเซอร์ไพรส์แฟนบอลในเกมนี้อย่างแน่นอนครับเพราะสถิติเนี่ยนะครับที่เจอกันมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเฉือนชนะกันไปทุกๆครั้งแต่ผมรู้สึกว่าคู่นี้เนี่ยในวันนี้นะถ้าฝั่งใดฝั่งหนึ่งจะชนะได้มีโอกาสไหลแน่นอนครับก็มองไปที่สกอร์สูงเต็มเวลาสบายใจที่สุดครับเลยมองว่ายังไม่ปลอดภัยครับถ้าจะเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันนี้หรือว่าจะเชียร์เจ้าบ้านอย่างฟูแล่มแนวนี้ครับคู่นี้ผมรู้สึกว่าเปิดเกมแรกกันมันสนุกแน่นอนครับตัวแรกมองที่สกอร์สูงเต็มเวลาฟูแล่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันได้เลยครับ ส่วนสำหรับคู่ที่สองครับก็ขอพาพี่ไปที่บุนเดสลีกาเยอรมันครับทางฝั่งของโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของน้องใหม่อย่างฮัมบูร์กนะครับก็ทั้งคู่ผมบอกเลยนะว่า อาจจะมีในเรื่องของมาตรฐานนะครับที่ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนักหรอกนะครับเออทางฝั่งของกลัดบัคเองนะครับในฤดูกาลนี้ก็ไม่ได้มีการเสริมทัพไม่ได้มีการเสริมตำแหน่งตัวผู้เล่นมาค่อนข้างมากยังเป็นคงคอนเซปต์เดิมๆสมดุลเดิมๆเพราะทีมยังไม่เสียสมดุลอะไรเลยนะครับผลงานและฟอร์มการเล่นในช่วง สี่ ห้า เกมหลังสุดเนี่ยนะครับก็ยังไม่ได้ขี้เหร่ด้วยนะครับต่างจากฮัมบูร์กเลยนะครับที่ในช่วง pre-season เนี่ยทำผลงานได้ขี้เหร่มากนะครับแล้วก็ผมบอกเลยนะว่าการมาเจอกับทางฝั่งของกัตบักนะครับที่ประสบการณ์ในการโลดแล่นอยู่ในลีกสูงสุดมานานมากกว่ายังคงรักษาความสม่ำเสมอได้ดีมากกว่าและภาพรวมในฤดูกาลที่แล้วก็ยกระดับตัวเองมาได้ดีมากกว่านี้มันก็ห่างชั้นกันอยู่พอสมควรครับและเกมนี้ครับกัตบักได้เล่นในบ้านครับดูแล้วไม่แปลกครับกับการที่มีการปรับไหลขึ้นครับที่มีการเปิดมาครึ่งคู่ครึ่งลูกก่อนที่ไปครึ่งควบนะครับนั้นวันนี้กระแสไหลสวยครับมองไปที่โมเมนตัมทางฝั่งของกัตบักแล้วดูดีมากกว่าจริงๆนะครับก็ขอเชียร์ตัวที่สองเป็นทางฝั่งของโบรุสเซียมึนเช่นกัตบักนะครับคู่ที่สองมองที่กัตบักกันได้เลยนะครับ ส่วนคู่ที่สามครับเป็นทางฝั่งของลาลิกาสเปนครับอ่าเรอัลโอเวโดครับวันนี้จะพบกันด้านเรอัลมาดริดนะครับก็เกมนี้ผมพูดก่อนเลยแล้วกันนะว่ามันเป็นเกมที่ค่อนข้างน่าจะสนุกนะครับเพราะเรอัลโอเวโดเองนะครับถึงแม้ว่าอาจจะมีในเรื่องของคุณภาพที่เป็นรองแต่เกมในบ้านค่อนข้างชัดเจนบวกกันในเรื่องของลูกเกมก็ถือว่าไม่ขี้เหร่เกมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับถ้าไม่โดนใบแดงเนี่ยนะครับก็แทบจะไม่เสียเปรียบบีริวเลยนะในเรื่องของเทคนิคในเรื่องการจังหวะการเข้าทำนะครับวันนี้มาเจอกับมาดริดนะครับที่ต้องบอกมาดริดเนี่ยเสียขุมกำลังไปหลายตัวนะครับความฟิตความพร้อมหลายตัวเลยนะครับไม่น่าจะเรียกว่าโอเคสักเท่าไหร่เสียสมดุลไปเยอะสำหรับทีมในตอนนี้ก็ปลดเข้ามากันอีกแล้วสำหรับชาบีอลองโซ เกมนี้ต้องเล่นนอกบ้านด้วยนะครับแน่นอนนะครับทางฝั่งของเรอัลมาดริดนะครับยังไม่ได้ดูดีมากพอเลยเนาะแล้วก็ในเรื่องของภาพรวมเองก็ยังขึ้นขึ้นลงลงอ่ะนะครับผลงานมันยังไม่ได้อยู่ในจุดที่ยังคงรักษามาตรฐานได้ดีขนาดนั้นนะครับเกมนี้ผมเลยเชื่อว่าเท่าจากภาพรวมแล้วละกันนะถ้าทำไม่ได้ก็คายไม่ออกคู่นี้จะดูเป็นเกมที่ค่อนข้างตึงๆเครียดๆเหมือนในเกมที่เจอกับโอซาซูน่าครับเพราะว่า จังหวะจบอะสุดท้ายอะผมมองว่ามันทำได้ไม่ดีพอครับสำหรับคุณภาพทางฝั่งของวินิซิอุสกับทางของเอ็มบัปเป้เนี่ยมันความสามารถเฉพาะตัวดีละนะแต่มันขาดตัวจบนะครับมันขาดตัวบักบอลจริงๆนะครับดังนั้นวันนี้ผมแนะนำครับก็ขอมองที่สกอร์ต่ำดีกว่าคู่นี้นะครับตัดสินใจไม่ยากเลยรู้สึกว่าเกมมันจะอึดอัดครับถ้าไม่มองต่ำเนี่ยนะครับก็มองเรอัลมาดริดได้นะครับในครึ่งเวลาแรกผมรู้สึกว่าครึ่งเวลาแรกเป็นสถิติที่ดีมากสำหรับบอลต่อที่จะมาตั้งแต่ครึ่งเวลาแรกอย่างเรอัลมาดริดนะครับค่าเฉลี่ยในการมีประตูในครึ่งเวลาแรกของมาดริดอ่ะขึ้นนำในครึ่งเวลาแรกของมาดริดนะครับดีมากๆดังนั้นถ้าจะไม่ไปต่ำก็แนะนำครับไปเชียร์มาดริดครึ่งเวลาแรกได้ผมไม่อยากให้เชียร์เต็มเวลารู้สึกว่ากลัวลูกขยันเรอัลโอเบียโด้ครับและคู่สุดท้ายในค่ำคืนนี้ครับ เป็นทางฝั่งของกัลโช่ เซเรียอาอิตาลีครับวันนี้เปิดเดิมสนามนัดแรกนะครับของอตาลันต้าจะเปิดบ้านต้อนรับน้องใหม่หน้าเก่าอย่างปิซ่าครับก็ วันนี้ครับกลับมาเป็นนัดทางการแล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องของขุมกำลังตัวผู้เล่นเนี่ยอาจจะยังเหมือนเดิมครับคอนเซ็ปต์ตัวเก่าแดงเจ็บเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของสกามาก้านะครับเคเตเลเล่นะครับอะไรพวกเนี้ยนะครับแต่โดยรวมแล้วเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่าขุมกำลังทางฝั่งของอตาลันต้าเนี่ยนะครับดีกว่าประสบการณ์สูงกว่านะครับผลงานอาจจะไม่ได้ชัดเจนมากนักเพราะสามเกมหลังสุดในช่วง pre-season เนี่ยเละกันไปเลยแพ้ไปสองเสมอไปหนึ่งเกมนะครับมาเจอกับปิซ่าที่ยังไม่ชนะใครมาเหมือนกันตลอดสี่เกมหลังสุดก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยแต่ความเป็นเจ้าถิ่นความเป็นเจ้าบ้านความเป็นเจ้าภาพแนวนี้ก็ ค่อนข้างดูดีมากกว่าอยู่พอสมควรครับนั้นเกมนี้ผมแนะนำครับมองไปที่ทางฝั่งของอตาลันต้ากันได้เลยนะครับยังมองว่าวันนี้ถ้าเช็คความฟิตฟอร์มเอ่อความ ฟิตพร้อมเนี่ยนะครับก็มีโอกาสใช้นะครับไอ้คาเตเลเล่นะครับทางฝั่งของสกามาก้าเนี่ยนะครับเปิดประเดิมสนามนัดนี้อย่างแน่นอนครับเกมนี้ก็ขอเชียร์ที่เจ้าบ้านแล้วกันนะครับอตาลันต้านะครับรุ่น line up นักเตะในค่ำคืนนี้กันได้เลยครับฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับสี่คู่แบ่งเน้นใส่หนักในนี้นะครับวันนี้อาจจะพูดไม่ชัดหน่อยติดขัดหน่อยนะครับเจ็บปากนะให้ซิลท่านนะอ่ะคู่แรกนะครับมองที่สกอร์สูงเต็มเวลานะครับทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคู่ที่สองมองที่บูเซียมุนเชนกลัดบัคคู่ที่สามมองที่สกอร์ต่ำนะครับหรือว่าไปต่อมาดริดครึ่งเวลาแรกก็ได้และคู่สุดท้ายคู่ที่สี่มองที่อตาลันต้ากันได้เลยครับฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับแนวทางที่ผมคัดสรรมาให้ในวันนี้ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจแนวทางเพิ่มเติมอยากได้มากกว่านี้เนาะอยากได้แบบการันตีไปเจอกันในบ้านนะครับผมจัดหนักจัดเต็มให้แน่นอนนะครับสวัสดีต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ